โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้ก็อยู่กันที่ ID ที่ผมสะสมเอาไว้นะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยยอมรับก่อนเลยนะกับทางบ้านนะว่าผมเนี่ยมี ID สะสมอยู่ในคลังเกิน 150 ID นะแล้วผมเนี่ยก็คือสะสมเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นตัวสวยหรือว่า ID ที่มีของเยอะนะผมก็จะคอยสะสมเอาไว้นะเพื่อในอนาคตเนี่ยจะเอามาทำคลิปหรือว่าเอาไว้ขายในเพจนะผมทุกคนก็คือผมนะชอบสะสมมากๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวที่สวยอย่างเช่น ID นี้ก็มีเซซึนะนะผมทุกคนในเลเวล27นะแล้วก็ quest เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำนะแล้วก็มี comeback ด้วยนะผมทุกคนก็ค่อนข้างที่จะสวยสดงดงามนะผมทุกคนแล้วในคลังเนี่ยก็คือแพ็คทุกแพ็คเนี่ยยังไม่ได้เติมเลยนะก็คือผมสะสมเอาไว้เป็นเหมือนว่าคือสะสมเอาไว้ให้มันชื่นหัวอกหัวใจเฉยๆนะผมทุกคนเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะโดยเฉพาะตัว collabo หรือว่าแสงมืดสวยๆนะแบบในเลเวลน้อยๆอย่างนี้นะผมทุกคนแล้วทางบ้านนะผมชอบถามว่าแพ็คไหนคุ้มที่สุดในเกมนะวันนี้เดี๋ยวไปวิเคราะห์ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชาเลยละกันนะผมทุกคนแพ็คที่คุ้มที่สุดในเกมนะผมแนะนำเป็นแพ็คเริ่มต้นกับแพ็คต้อนรับกลับมาก็พอนะผมทุกคนสำหรับใครที่มีแพ็คต้อนรับกลับเนี่ยก็คือไม่เข้าเกม30วันนะก็จะได้แพ็คนี้มานะผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าที่สุดนะผมทุกคนเพราะว่าได้รูบี้แล้วก็ได้ ทางด้านเกียร์7ดาวแล้วก็ Ranger 7ตัวนะผมทุกคนที่เป็น Ranger ยอดนิยมนะแล้วก็แพ็คเริ่มต้นนะผมทุกคนก็ยอมรับเลยว่าแพ็คเนี้ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากในราคาเพียง99 บาทนะแต่ว่าแพ็คทุกแพ็คในเกมเนี่ยมันจะคุ้มกว่านี้นะผมทุกคนถ้าเกิดเติมผ่านเพจ KORNSUS นะก็คือที่ราคาในเกมเนี่ยมันสูงขนาดนี้นะผมทุกคนแต่ถ้าเติมผ่านเพจ KORNSUS เนี่ยก็จะเสียในราคาที่พิเศษนะผมทุกคนอย่างเช่นแพ็ค299 บาทเนี่ยเราจ่ายเงินเพียงแค่199 บาทนะผมทุกคนก็คือราคาเนี่ยลดไปถึง1 ใน 3 ของราคาเลยนะค่อนข้างที่จะทำให้ทางบ้านเนี่ยเหลือเงินนะผมทุกคนเหลือเงินไว้กินขนมเยอะมากนะจ่ายเงินเท่าเดิมได้ของมากกว่าเดิมนะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปทำการเปิดกาชาเลยละกันนะผมแนะนำนะว่าใครที่เป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่เนี่ยผมอยากให้เล่นช่วงนี้ให้มากที่สุดนะผมทุกคนเพราะว่ามันเนี่ยมีด่านที่เข้ามาที่ให้ของค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีทางด้าน การ์ดนะแจก ID ละ40 ใบนะผมทุกคนถ้าเข้าเล่นช่วงนี้นะ ก็การ์ด40 ใบเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนห้ามเปิดตู้บนนะตู้บนเนี่ยผมยอมรับนะว่าโอกาสได้ตัวดีๆเนี่ยมันสูงกว่าตู้ล่างนะแต่ว่าตู้ล่างเนี่ยโอกาสที่จะได้ Ranger เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะผมทุกคนตู้บนเนี่ยมันจะได้แค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ได้ Ranger เพียงแค่ตัวเดียวแต่ถ้าเปิดตู้ล่างเนี่ยเราเสียวกว่าแน่นอนนะเพราะว่ามันมีให้เลือกมันไม่ใช่ให้เลือกดิเปิดได้ตั้งหลายรอบนะผมทุกคนแล้วใช้เพียงแค่10การ์ดเท่านั้นนะเดี๋ยวเราลองเปิดดูเลยละกันนะเป้าหมายของ ID นี้นะ ผมจะเก็บบอสเคดุริยางดาวินชีทุก ID ที่ผมจะมาเปิดในวันนี้นะผมตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะผมทุกคนเห็นไหมตู้นี้มันมี Ranger ที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะก็คือมันจะได้ Ranger หลายตัวแต่ยอมรับว่าความเสี่ยงมันมากกว่านะผมทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าอยากเสี่ยงอยากเสียวผมแนะนำตู้นี้อันนี้ไงดาวินชีเอาเรื่องเบ้าดาวินชีมาแล้ว hyper เอ้ย ultra ด้วยนะผมทุกคนเดี๋ยวเปิดต่อเลยแล้วกันก็สำเร็จไปแล้วนะ1ตัวนะ ขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นนะผมทุกคนดูริยางบอสเคมาจ้ามาจ๋า โอ้โหเรียบร้อย ก็หน้ามืดนะผมทุกคน ขอให้ได้ก็พอนะไอดีนี้จะได้แบบว่าเก็บเอาไว้สะสมไว้ต่อนะผมทุกคนไว้รอตู้โคนี่ตัวนี้ผมก็เนี่ยผมถือว่ามันเป็น Ranger ที่เก่งมากๆนะเป็น Ranger พลิกเกมนะมันเป็นสายป่วนถึกแทงนะผมทุกคนแต่ว่ามันไม่มี damage นะก็คือตัวเนี้ยพายุพัดไม่ไปแน่นอนนะผมทุกคนว่าทำให้เกมเปลี่ยนแน่นอน ก็ถ้าเกิดสมมติตัวนี้ได้ชิดบ้านเงี้ยแล้ว ต่อให้คุณใช้พายุพัดมันเลย คุณก็พัดมันไม่ไปนะผมทุกคนเพราะตัวมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ดีต่อไปเลยละกันนะผมทุกคน โอเคครับก็มาต่อกันที่อีกหนึ่ง ID เลยละกันนะก็คือ ID ของผมเนี่ยจะคล้ายๆกันนะผมทุกคนเพราะว่าเริ่มพร้อมกันนะแต่ว่า ID นี้มีการ์ด187ใบนะผมทุกคนก็บอกเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นสายสะสมของจริงนะเดี๋ยวผมขอรับของก่อนละกันคือผมเนี่ยจะค่อยๆรับของทีละอย่างรับเรื่อยๆนะผมทุกคนแป๊บเดียวของก็จะเยอะนะของก็จะแน่นนะผมทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยน่าจะมีการ์ด192ใบเท่ากับ ID เมื่อกี้แล้วนะผมทุกคนก็คือผมจะบอกก่อนเลยนะว่ามีในกลุ่มเนี่ยมีคนมาร้องกันเยอะเลยนะผมทุกคนว่าไปเติมเงินกับคนที่รับเติมในราคาที่ถูกมากนะผมทุกคนเสียทั้งเงินทั้งรหัสโดนเกียร์รหัสด้วยนะผมทุกคนตังก็เสียนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรับเติมเงินไม่ใช่สิอยากให้ทุกคนเลือกร้านเติมเงินดีๆนะผมทุกคนที่เครดิตดีๆนะจ่ายเงินเพื่อความปลอดภัยนะผมทุกคนแล้วได้ของแน่นอนอะไรอย่างนี้จะดีกว่านะผมทุกคนแล้วก็คือถ้าเกิดใครที่แบบว่าซื้อขายรหัสอย่างเงี้ยผมอยากให้หากลางที่แบบว่าดังๆแล้วก็ตัวจริงเท่านั้นนะไม่งั้นมีโอกาสที่จะโดนโกงแน่นอนนะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปทำการเปิดกาชาต่อเลยละกันนะผมทุกคนก็คือแพ็คนี้ ผมต้องการเหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้ผมอยากได้เซรีน่าไม้ด้วยนะโอ้ยเห็ดน้อยเห็ดน้อยนี่ดูดีนะผมทุกคนผมเห็นคนเนี่ยเอามาใส่กับเกียร์ใหม่ของโคลาโบโทวะนะเกียร์ง่าวกับเกียร์ดาบนะผมทุกคนค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะก็คือตีโดนแน่นอนแล้วจ่าย skill stun เป็นฝูงเลยนะผมทุกคนตัวมันค่อนข้างที่จะดูดีนะแต่ว่าข้อเสียคือตายง่ายนะผมทุกคนความสามารถให้เปิดก็ดูดีด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเปิดต่อเลยละกัน โอ้โหทหารยามไหม ก็เรียบร้อยนะผมทุกคน เหลืออีกแค่2ครั้งเท่านั้นกระสุน2นัดในรังเพลิงทางบ้านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอ้โหโอ้โห เอาหน่อยดิเพื่อนเอา โอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะ เจ็บนะเจ็บอยู่นะผมทุกคนโอ้โหโอ้โหมันออกยากว่ะเฮ้ย ก็มันผมบอกแล้วนะผมทุกคนว่ามันมีความเสี่ยงนะแต่ถ้าเกิดได้ตัวดีๆขึ้นมาก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะผมทุกคนส่วนตัวที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็เก็บไว้อัพไว้ย่อยก็ได้นะผมทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ ID ต่อไปเลยละกันนะผมทุกคน โอเคครับก็มาต่อกันที่อีกหนึ่ง ID เลยละกันนะผมทุกคนก็น่าจะสังเกตเห็นอะไรแปลกๆนะผมทุกคนก็คือรูบี้แล้วก็ขนนกเท่ากันหมดทุก ID เลยนะของผมนะก็คือผมเนี่ยแบบว่าสะสมมาแล้วก็ login แบบไม่พลาดเลยนะผมทุกคนก็คือมันก็จะเท่ากันทุก ID มันก็ตกประมาณนี้นะ192ใบเท่ากันทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคนแล้วทุกคนยังศรัทธาในสูตร7ครั้งปาฏิหาริย์อยู่หรือเปล่าครับผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยศรัทธานะเดี๋ยวผมขอใช้สูตรเลยละกันนะผมทุกคนยกเลิกครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3 4 5 6ครั้งที่7กดเปิดนะผมบอกเลยว่าสูตรเนี้ยทำให้ทางบ้านเกิดและดับมาหลายคนแล้วนะผมทุกคนมาโบ โบ โบหุยบอกเลย มันไม่เกี่ยวกับสูตรแล้วมันตัดนิ้วโป้ผมทิ้งนะถ้านิ้วโป้ผมเนี่ยมันเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเปิดด้วยนิ้วชี้ละกันนะผมทุกคนถ้ามันไม่ได้กูต้องตะแคงลิ้นเปิดเลยนะบอกเลย ก็โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย เอา คนจะเกิดวงการไม่หลีกทางให้ก่อนได้เกิดเลยนะผมทุกคนอยากได้ตัวดีๆมาเสริมทัพก่อนที่เราจะไปปั้นโคลาโบในเดือนหน้านะเอาหน่อยดิเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยอุ้ยจูดี้เฮ้ย โอ้โหหน้ามืดเลยอ่ะแบบเกลือมากเลยนะผมทุกคน10การ์ดสุดท้ายก็เหมือนกระสุน1นัดในรังเพลิงมา ทางบ้านดูรอบนี้มาแน่นอนโบ โบโบอุ้ย เอาอีกแล้ววงการเล่นงานไอ้กรอีกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะผมทุกคนโอเคโอ้โหแบบว่า เจอกันที่ดีต่อไปละกันนะผมทุกคน ก็มาต่อกันที่ดีสุดท้ายนะผมทุกคนโอเคผมขอรับของก่อนละกัน เดี๋ยวเราก็จะไปทำการแจ้งเกิดเลยนะแล้วมีหลายคนถามผมว่าธาตุแสงตู้เนี้ยควรเปิดไหมถ้าผมมองส่วนตัวนะผมมองว่า skill มันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะแล้วผมมองว่ามันแรงกว่าเจสสิก้าเนโคแมนเซอร์นะส่วนตัวนะนี่คือส่วนตัวนะผมทุกคนก็แนะนำให้หามาเล่นกันนะเพราะความสามารถมันค่อนข้างที่จะดีนะผมทุกคนความสามารถ hyper ก็ดีความสามารถในการเล่นกับทีมก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการเปิดกาชาเลยละกันนะผมทุกคนมา ก็บอกเลยว่าสูตรอะไรก็ช่วยไม่ได้ถ้าคนจะเกลือนะ โอ้โหทุกคนเอางี้ดีกว่าคลิปนี้ผมได้เทพซุดกี่ตัวแล้ว ใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนับให้ผมทีนะผมบอกเลยว่าคุณจะเป็นตำนานของช่องผมโอ้โหเทพซุด ก็บอกเลยนะผมทุกคนว่ามันออกบ่อยจริงๆนะเทพซุดนะซอรัสฮิเมะโอสโนบอร์ดโอ้โหมูลผู้มีคาวพิโก้ ก็ <laughs> หน้ามืดนะผมทุกคนก็อยากจะได้ตัวดีๆมาเสริมทัพนะเพราะว่าอยากจะให้อนาคตเนี่ยเวลาที่แบบว่าตัวดีๆมาแสงมืดเก่าแสงมืดใหม่โอ้กองข้าวไม้แสงมืดเก่าแสงมืดใหม่มาเงี้ยมันจะได้เริ่มปั้นทีมง่ายนะ ผมยังไม่ค่อยได้ดูความสามารถของไอ้มูลตัวนี้เลยนะผมทุกคนมันทำอะไรได้นะ โอ้ยมันไม่ค่อยดูดีว่ะมันกากอ่ะ โอเคก็ได้กล่องข้าวไม้มานะสงสัยวงการเกมกำลังรู้นะผมทุกคนแล้วผมกำลังหิวข้าวเปิด อุ้ยมูลพ่นสี เอาแมวกวักมาสมชายอีกแล้วโอ้โหผมเปิดค่ายมวยได้เลยเนี่ยถ้าเปิดตู้นี้ครบ300ครั้งอะไรเงี้ยน่าจะได้สมชายประมาณ100กว่าตัวโอเคก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับแบบว่าที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะก็ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ 100,000 ซับแล้วนะผมทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง KORNSUS นะผมทุกคนรับรองว่าผมจะตั้งใจทำผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ